ท้องทุ่งอีสานสายลมพัดผ่านเมื่อยามหน้าแล้ง คิดถึงแม่สาวแก้มแดง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดียามบ่ายๆเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับสิพามาเบิ่งธรรมชาตินะครับ ตามท้องไร่ท้องนานะครับ ตามสวนนะครับผม มาเบิ่งนะครับว่าวิถีชีวิตนะครับ วิถีบ้านนอกของเฮานะครับ เป็นแนวใดเนาะครับพี่น้องครับ ตัวนี้ก็สิเป็น ห้วยครับที่น้ำมันลดนะครับเพิ่นก็สิมาผูกงัวผูกควายนะครับให้มากินหญ้าเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิมีบัว ควายนะครับให้มันนอนได้นอนเกือกนอนกิ่งนะครับ นี่ครับเพิ่นก็สิปล่อยเลยครับพี่น้อง ครับตอนนี้ก็สิพามาเบิ่งสวนครูติ๊กนะครับผมหมู่ผมเองนี่แหละครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบักนาวครับพี่น้องเพิ่นปลูกบักนาวใส่อ่างไว้นะครับ ลูกก็พอมีอยู่ครับ กับดกครับพอได้เก็บเพิ่นก็พอได้เก็บขายอยู่ครับพี่น้องครับ นะครับ สิพามาเบิ่งครับอันนี้ต้นใบหญ้านะครับใบหญ้าสูบนะครับอันนี้ต้องเก็บใบมันมาใบ มันมาตากนะครับแล้วก็มาหั่นซอยแล้วก็ตากแห้งนะครับ ยาสูบวันยาสูบกอกเป็นม้วนของผู้เฒ่านี่แหละครับ แต่ก็บ่ฮู้ว่าเมาหรือบ่เมานะครับพี่น้องครับ นี่ครับอันนี้ดอกกระดุมทองนะครับพี่น้อง อันนี้ดอกกระดุมทอง เอาละครับมาครับ เข้ามาด้านในสวนเพิ่นนะครับ อาจจะโคกจักหน่อยนะครับพี่น้องนี่ใบหญ้านะครับ เพิ่นก็สิมีปลูกกล้วยปลูกนี่ครับเริ่มเห็นบักนาวแล้วครับพี่น้อง อันนี้ยังบ่ทันได้ใส่น้ำนะครับยังบ่ทันตึงนะครับบ้านตึงบ้านผมเหมือนตึงนะครับ อาจจะยังบ่ทันมีน้ำหลายนะครับ มาด้านนี้ครับพี่น้องครับเห็นบ่นี่ครับ เนี่ยครับ ยังบ่ทันตึงปานใดนะครับ ยังบ่ทันเหลื่อมนะครับพี่น้อง ด้านบนเพิ่นก็ มีอยู่ครับพี่น้องมีอยู่ ด้านนี้ก็ อีกต้นหนึ่งนะครับผม หลายอยู่ครับด้านล่างก็มีครับพี่น้องครับนี่ครับด้านล่าง มันย่อยลงมาครับพี่น้อง บักนาวส่วนมากเพิ่นสิบ่ฉีดยาฉีดหยังดอกครับ ให้แต่ปุ๋ยครับปุ๋ยขี้งัวขี้ควายนะครับ มาด้านนี้นะครับผม นี่ครับ ต่ำๆนี่ก็สิมีครับ หอยออนตอนแอนแตนอยู่นะครับพี่น้อง 10กว่าต้นน่าจะมีอยู่ครับนี่ครับ นี่ครับ ก็แซมอยู่ตามใบกล้วยใบหยังนะครับเพิ่นปลูกนะครับผสมผสานกันนะครับ เป็นแบบพอเพียงนะครับ พี่น้องครับ อันนี้เป็นใบผักหวานป่านะครับ ผมก็เก็บไปลวกนะครับ ลวกกินกับแจ่วป่นปลาทูนะครับ กับแจ่ว ปลาแดกนี่แหละครับ พี่น้องครับบ้านเฮานะครับ ผม แซ่บอยู่ครับผักหวานป่านะครับ ผม อันนี้กล้วยเพิ่นเนาะเครือใหญ่อยู่พี่น้อง อีกด้นอยู่ครับจังสิสุกนี่ครับ ด้านนี้ก็สิเป็น บักบวบนะครับ ส่วนมากผัก ผมก็สิมาขอเพิ่นนี่แหละครับบางเทื่อครับบักบวบนะครับ หรือบักนาวนะครับ ผมเพิ่นก็ แบ่งปันนะครับบ่หวงนะครับ ผม
เฟืองให้งัวเพิ่นนะครับ
นี่กองเฟืองเพิ่นครับเพิ่นเลี้ยงงัว
เฟืองเป็นมัดนะ
4-5 โตนะครับ พี่น้องงัวเพิ่น ด้านนี้ก็สิเป็น บักดินฟ้านะครับ ภาษาไทยคือเพกานะครับ ดินฟ้านั่นเองครับ ปลูกไว้หลายต้นคือกันครับ พี่น้องครับ นี่สังเกตครับเนี่ย มีหมดซุแนวครับพี่น้องครับ ด้านนี้นะครับก็สิ มาเบิ่งน้ำสร้างครับ สมัยก่อนเพิ่นสิจกจั่งซี้ล่ะครับ แต่ ความจริงเนี่ยมันใสครับสีฟ้านะครับ สมัยก่อน ตักกินหาบกินนะครับ เอาหาบใส่หม้อแอ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่น้องกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนำด้วยครับ มื้อนี้สวัสดีครับ